สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับ วันนี้นะครับกลับมาพบกันในวันพุธนะครับ 24 พฤษภาคมนะครับ วันนี้ 2 คู่นะครับที่คัดมาฝากกันนะก็จะมีฟุตบอล พรีเมียร์ลีกนะครับมีฟุตบอลโคปาอิตาเลีย นัดชิงชนะเลิศนะครับผม ไปดูที่คู่แรกก่อนนะครับก็จะเป็นฟุตบอล นัดชิงชนะเลิศนะครับในโคปาอิตาเลียนะครับระหว่าง ฟิออเรนติน่าครับจะพบกับอินเตอร์มิลานนะครับก็ปีนี้นะครับเตะที่สนามกลางครับเป็นสนามเหย้าของโรม่าก็คือสตาดิโอโอลิมปิโกนะครับผมจะเตะในเวลาตี 2นะครับ ฟิออนะครับผลงานช่วงหลังก็ต้องบอกว่าอาจจะมี สะดุดไปบ้างแผ่วไปบ้างแต่ภาพรวมถือว่าดูดีเลยนะครับเพราะว่า พวกเขาเข้าชิงฟุตบอลถ้วย2รายการนะครับก็จะมีรายการนี้นะครับแล้วก็ในฟุตบอลคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับก็เป็นการลุ้นถ้วยแชมป์ระดับยุโรปนะครับ ส่วนรอบก่อนนะครับในรายการนี้เนี่ยก็ผ่านด่านเครโมเนเซ่มาสกอร์รวม 2-0 นะครับส่วนอินเตอร์นะครับ <coughs> อินเตอร์ผลงานดีมากๆนะครับเกมล่าสุดอาจจะแพ้นาโปลีมา 1-3 แต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยฟอร์มดีนะครับชนะมา8เกมรวดแล้วก็รอบที่แล้วผ่านด่านโรม่ามานะครับผ่านด่านยูเวนตุสมาแล้วก็ ในรายการยุโรปเนี่ยก็ผ่านเข้าถึงรอบชิงด้วยนะครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกก็จะบอกว่าปีนี้ เป็น2ทีมที่มีลุ้นแชมป์บอลถ้วยถึง2รายการเลยนะครับผม วันนี้นะครับก็เป็นเกมนัดชิง แน่นอนว่าทุกอย่างเกิดขึ้นได้หมดนะครับเป็นบอลที่เตะนัดเดียวรู้ผลนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าวันนี้เนี่ยใครที่วางแผนมาดีกว่านะครับใครที่ผิดพลาดน้อยกว่าหรือว่าใครที่ มีความเด็ดขาดมากกว่านะครับ ถ้าส่วนตัวมองว่าเกมนี้โอเคแต่โอกาสเสมอเปิดกว้างนะในช่วง 90 นาทีเพราะว่าต่างฝ่ายต่างก็น่าจะเน้นรัดกุมนะเน้นเชิงกันเป็นหลักอยู่แล้วนะครับแต่ว่าถ้าเกิดพูดถึงเรื่องของความเด็ดขาดเรื่องของทีเด็ดเนี่ยผมคิดว่าถ้าไม่ตายต่างๆเนี่ย อินเตอร์มีจุดนี้ที่ดีกว่านะครับเพราะมีแนวรุกที่วางผลได้หลายคนนะครับทั้ง ลาตาโรมาร์ติเนสนะครับส่วนลูกากูช่วงหลังก็กลับมาผลงานดีอีกครั้งหนึ่งนะครับผมมองว่าเกมเนี่ย ถ้าต้องเลือกสักหนึ่งทีมที่จะเป็นผู้ชนะในช่วง 90 นาทีเนี่ยผมยังมองว่าอินเตอร์มีจุดนี้ที่ดีกว่านะครับราคาเปิดมา 0.5 ครับวันนี้ผมให้มองที่อินเตอร์มิลานดีกว่านะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งเนี่ยเป็น ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับเป็นไบรตันเจอกับ แมนซิตี้นะครับ ไบรตันอยู่อันดับที่ 6 นะครับ 61 คะแนนจาก 36 เกมก็มีลุ้น ไปเล่นฟุตบอลยุโรปนะครับตอนนี้ 36 เกม 61 คะแนนนะครับนำหน้าวิลล่า 3 แต้ม แล้วก็ตามหลังลิเวอร์พูลอยู่ 5 คะแนนนะครับแล้วก็แข่งแล้วก็1เกมด้วยนะครับก็ดูแล้วปีนี้ได้ไปแน่ๆแต่อยู่ที่ว่าจะได้ไปยูโรปาลีกหรือว่าได้ไปเล่นคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับก็เดี๋ยวต้องดูกันแต่ว่า ปีนี้จัดว่าเป็นทีมที่น่ากลัวทีมหนึ่งนะครับผู้เล่นส่วนใหญ่ในทีมเนี่ย มีนักเตะที่ผลงานดีหลายคนนะครับเชิดชัยมากๆนะครับมีหลายๆเกมที่พวกเขาล้มทีมใหญ่ได้นะอย่างเช่นอาร์เซนอล เชลซี แมนซิตี้นะครับผมมีหลายทีมเลยที่พวกเขาทำผลงานได้ดียามเจอด้วยนะครับ อย่างแมนยูก็โดนมาเหมือนกันนะครับก็จัดว่าเป็นทีมที่ น่ากลัวทีมหนึ่งถึงแม้จะไม่ใช่ทีมใหญ่นะครับ ส่วนแมนซิตี้ครับ ไม่แพ้ใครมา 24 เกมติดต่อกันแล้วก็ชนะได้แต่หลัก 20 เกม ผลงานดีมากๆนะแล้วก็คู่ควรกับการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกไปอย่างเป็นทางการเรียบร้อยนะครับผมว่าเกมนี้นะครับซิตี้น่าจะพักตัวหลักเอาไว้เยอะเหมือนกันนะเพราะว่าน่าจะเก็บแรง เพื่อที่จะรักษาความสดไว้บ้างเพราะเดี๋ยวจะมีนัดชิง2รายการก็คือ FA ครับ แล้วก็แชมเปี้ยนส์ลีกนะครับเพราะว่าเกมนี้นะครับ ถ้าสำรองซิตี้เนี่ยไปเยือนไบรตันก็เลยคิดว่าไบรตันน่าจะดูภาษีดีกว่าวันนี้ ในการเก็บแต้มได้นะครับ จริงอยู่ที่สำรองซิตี้เนี่ยก็เป็นทีมใหญ่ทีมหนึ่งได้เหมือนกันแต่ผมคิดว่าเกมนี้พลังใจแล้วก็ความโฟกัสเนี่ยน่าจะเป็นทางไบรตันที่น่าจะเน้นมากกว่าซิตี้น่าจะเล่นแบบไม่เต็มร้อยเท่าไหร่เพราะต้องการเก็บแรงเอาไว้ด้วยนะผมคิดว่าเกมนี้ เรทที่เปิดมา 0.75 ให้รองที่ ไบรตันดีกว่านะครับผมอ่ะนี่ก็เป็น2คู่ที่ คัดมาฝากกันในวันนี้ สวัสดีครับ